สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเปิดกล่อง
เบบี้ทีกัน
อ่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าเราอยากได้ตัวไหนอ่ะอยากได้ตัวไหน ตัวไหน ตัวหน้ากล่องไหมพี่อยากได้ตัวนี้ตาร้องไห้ตัวนี้ตาโกรธตัวนี้ตากิ้งตัวนี้ตากิ้งกันแต่อยากได้แก้มแบบนี้
อันนี้ ตาโตเหมือนกัน
ไม่อยากได้สีเขียวอยากได้น้ำหมูแต่ไม่อยากได้ก็คือสองตัวนี้สามตัวนี้ มาแล้วก็อยากได้ตัวสีเขียวด้วย
ตาโตอันนี้ได้เหรอ
โอเคมาเรามาเปิดกันเลยมีปิดเทปไปด้วยนะแต่เราจะ กล่องสุ่มกัน เปิดยังไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลย อ่ะ เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวหนึ่งนะ
แต่ว่าตอนนี้
นี่นะ มีตัวแกะอยู่ตรงนิดหนึ่งนะคะตัวนี้อันนี้ เรา
ให้ไม่
แกะไปแล้วได้ตัวไดโนเสาร์ตากิ้งกับ
ตาโต
น้องแมวสีม่วงตาร้องไห้นะ เอาอย่างยาก มา คนก็รอแกะคนก็รอทาย นะคะ เอ้าขาดคน มาอีกตรงหนึ่งนะ
เดี๋ยวหนูจะเปิดเอง
มาแล้วเปิดคนละข้าง
เฮ้ยได้อะไรกันน่ะเฮ้ยเฮ้ยได้ละ เอ้า มันคือ
แมวสีม่วง
อ้าว เฮ้ยมันคือตาโกรธใช่ไหมอ่ะทุกคน
เดี๋ยวนะมาดูก่อนค่ะ เดี๋ยวนะตาร้องไห้ ตาโกรธมันจะเป็นแบบไหนวะนี่
ไหน
ตาโกรธเป็นตาร้องไห้
อ๋อมันเป็นตาร้อง่ไห้
นี
อุ้ย
แต่สีมันเหมือนกันแต่ในรูปสีชมพู
น่ารัก
มานี่พี่จะบอกอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกนะว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง
แต่ทันเราเป็นสีม่วง
ตรงแบบตรงหน้าผากมันเป็นสีชมพูเหมือนอะไรเหมือนหมู แล้วก็ตาร้องไห้เหมือนตัวหน้ากล่องกับไดโนเสาร์แล้วก็
อูดอูดอูด
แม่มีแค่นี้
โอเค
ตอนแรกเราก็อยากได้ตัวสีเขียวนะแต่ตอนว่านี่แล้วเราก็แก้มมันก็จะเป็นแบบ กลมๆแบบไหน แต่มันมีไหม้
แล วตัวนี้อ่ะ
นี่ไงแบบช้างอ่ะแก้มมันก็จะเป็นแบบช้าง เดี๋ยว ปากมันก็จะเป็นแบบ
แม่มันได้ตัวนี้
ปากมันก็จะเป็นแบบ
แม่มันได้ตัวนี้
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาตัวไดโนเสาร์มาให้ดูก่อนนะ
เอามา